สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีนะครับผมสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทเลยนะครับเราสามารถทำรายได้นะครับสูงสุดที่ 1,300 บาทเลยนะการทำเงินตรงนี้นะครับเป็นการเล่นเกมง่ายๆนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมแล้วอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้นะครับแอปนี้เป็นแอปมาใหม่นะใครที่สนใจดูในคลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ด้วยนะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ว่าวิธีการเล่นเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเรา จากนั้นนะครับผมก็ให้เราดูด้านขวามือในคลิปนะผมจะมีรูปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับการเข้าสู่ระบบเนี่ยมีเพียงแค่ 2 วิธีเท่านั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ Facebook นะครับและก็ตัว Google นะครับหรือว่าอีเมลนั่นเองก็สามารถเลือกช่องทางที่เราถนัดสะดวกในการสมัครได้เลยนะพอเราเข้ามาในส่วนของในแอปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของแอปแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามาดูตรงด้านซ้ายมือก่อนนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะมี 3 เมนูเนาะนี่เลยนะครับให้เราเนี่ยมากดตรงคำว่า ID 30 บาทแบงค์เขียวตรงนี้เนาะกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใส่รหัสคำเชิญนะครับกรอกรหัสเชิญแล้วคุณจะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้นะครับก็คือจะได้รับเป็นเงิน 30 บาทนะครับเป็นตั๋วเงินเขียวตรงนี้เนาะตัวเงินเขียวนะครับกรอก ID ของเพื่อนได้เลยนะครับจะขึ้นตรงด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับมี ID หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับซึ่งในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้ไม่ได้จำกัดไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกนะครับมีของใครก็ใส่ของคนนั้นไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ใครจะสนับสนุนนะครับก็อยู่ที่ด้านขวามือจะขึ้นไว้ให้นะครับต่อมานะครับรูปแบบของการเล่นแอปนี้เนี่ยเล่นอย่างไรนะครับเรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด 3 เมนูด้านล่างนะก็จะมีอันแรกเลยนะครับกดเข้าไปอันแรกนะครับอันแรกนะครับที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นการเชิญชวนนะในการรับรางวัลนะครับทุกๆคำเชิญเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่ 3,300 เหรียญทองนะครับแล้วก็เป็นตั๋วแบงค์เขียวเนี่ยอีก 6 บาทเนาะนะครับจะมีรหัสเชิญของเราคำอธิบายนะครับในส่วนของกฎนะ1นะครับหากเพื่อนของคุณนะครับผ่านระดับ 5 คุณก็จะได้รับไปเลย330 เหรียญทองแล้วก็ 1.5 แบงค์เขียวนะครับอันดับ 2 ก็ 20 นะครับระดับที่ 20 50 80 เนี่ยก็เรียงไปตามข้อเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะใครยังไม่ได้ใส่ ID คำเชิญก็ใส่ตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่ 2 เมนูที่2เนี่ยมันเขียนคำว่างานตัวนี้จะเป็นงานประจำนะครับที่เราสามารถทำในส่วนของภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มได้ซึ่งตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะมีระดับนะครับด้านบนให้เราดูเนาะบรรลุระดับกิจกรรมที่กำหนดเพื่อรับรางวัลเหรียญทองนะครับก็เป็น 1,600 เหรียญทองนะครับเราสามารถรับตรงนี้ได้ในการเข้าร่วมกิจกรรม 1 เลยดาวน์โหลดและเล่นนะครับรับเหรียญทอง 65 เหรียญแล้วก็ตัวหัวใจนะครับกิจกรรมเนาะเพื่อที่จะเลื่อนระดับด้านบนนะครับ15 ดวงนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นงานโต้ตอบ 130 เหรียญทองได้รับอีก 10 หัวใจเนาะดูวิดีโอ 5 ครั้งนะครับก็สามารถดูได้เป็นวิดีโอโฆษณาดูวิดีโอสะสม 12 ครั้ง แล้วก็ผ่านระดับนะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าใช้งานของแอปนี้ครบจำนวน 30 นาทีนะครับมันก็จะขึ้นให้เราตามนี้เลยอันนี้คือภารกิจงานประจำทำได้ทุกวันนะต่อไปเมนูที่ 3 ขวามือกิจกรรมสะสมกิจกรรมสะสมนะครับก็คือให้เราสะสมในส่วนของหัวใจเนาะให้ครบ 60 ดวงนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกนะในส่วนของแบงค์เขียวเนี่ยเราสามารถรับภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นะสำหรับแบงค์เขียวมันสามารถถอนเงินได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เหรียญทองเนี่ยก็ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับในการเก็บสะสมต่อมานะครับเรามาดูหน้าหลักบ้างนะครับในหน้านี้เนี่ย3ตัวด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับอันนี้เรารู้แล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะครับผมตัวกล่องของขวัญ4หัวใจนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นนะครับหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะให้ครบเวลาถ้าครบเวลาแล้วเนี่ยเราจะได้รับตรงกล่องของขวัญ4หัวใจนะแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจของรางวัลอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นการเล่นเพื่อที่จะให้ครบภารกิจหรือว่าเวลาเท่านั้นนะครับส่วนของรางวัลตรงนี้เราไม่ต้องกดรับเนาะเพราะว่ามันจะแนะนำเชิญชวนให้เราไปเล่นในส่วนของการพนันนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะให้เราเล่นให้ครบเวลานะครับจำนวน 8 ครั้งเราก็เล่นให้ครบไปเนาะเล่นให้ครบนะครับถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของหัวใจนะครับอันนี้ก็คือไม่แนะนำให้เราเข้าไปเล่นเพิ่มเติมนะนี่ครับถ้าเรากดกากบาทนะครับมันก็จะขึ้นทำงานไม่สำเร็จนะแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการกลับนะครับถ้าเราแน่ใจเราก็กดคงย้อนกลับมานะครับส่วนตัวลูกโป่งนะครับ4อันเนี่ย3อันเนาะที่เป็นเลข4เนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องของขวัญเลยนะครับวิธีการเล่นนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะมีตัวเสื้อผ้าและก็รองเท้าเนาะในการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการแต่งตัวละครของเราได้นะครับก็จะมีหมวกมีรองเท้าโดยการปลดล็อกในการดู ad วิดีโอโฆษณาส่วนตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นการใช้เพชรของเรานะครับในการอัปเกรดให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็สามารถอัปเกรดได้โดยการใช้เพชรของเราตัวเพชรเนี่ยจะได้รับจากการเล่นเกมเลยสำหรับกระปุกออมสินนะครับก็จะเป็นการห ทำภารกิจนะครับในการทุบกระปุกออมสินจะได้รับในส่วนของตัวเหรียญทอง 1,000 เหรียญด้วยนะวิธีการทำเนี่ยก็ให้เราดูภารกิจด้านล่างนะครับการทำลายรถถังแบบ Active นะครับให้ครบ100เนาะเราก็ทำภารกิจตรงนี้ให้ครบนะถ้าเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตรงกระปุกออมสินได้นั่นเองต่อมานะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของแบงค์เขียวนะครับสำหรับแบงค์เขียวเนี่ยเราสามารถเลือกถอนรางวัลได้นะ330 บาท840 บาท และก็ 1,300 บาทนะครับอันนี้เราก็สามารถถอนได้ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะครับมีกฎ3ข้อด้านล่างเนาะในการถอนเงินตรงนี้ผมยังมียอดไม่ครบเนาะถ้าครบยอดเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการถอนให้ในคลิปต่อไปนะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับสำหรับตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินเหมือนกันนะครับ 10,000 นะครับ 10,000 เหรียญทองนะก็จะเป็นเงินเท่ากับ10 บาทนะครับหรือว่า 1,000 คะแนนเนี่ยจะเท่ากับ1 บาทในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับจะเริ่มต้นที่10 บาทสำหรับตัวเหรียญทองนะครับเราเก็บครบ10 บาทเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับกฎของการถอนเงินมีทั้งหมด4ข้อด้านล่างตรงนี้เลยนะต่อมานะครับวิธีการเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยก็สังเกตตรงหน้าจอนะครับจะมีตัวละครของเราสีเขียวมีลูกศรด้านล่างนะครับให้เรากดเข้าไป1ทีแล้วเราก็เลื่อนแบบนี้นะนี่ครับเลื่อนตามเลยวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะนี่คือขั้นตอนการเล่นเกมนะครับเล่นให้ไปเรื่อยๆนะครับทำภารกิจไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือการเก็บเพชรฟรีนะครับตัวเพชรเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดรองเท้าการวิ่งของเราได้นะมันก็จะเริ่มช้าลงนะครับให้เราวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผ่านด่านนะก็ทำภารกิจตรงนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้จะเป็นการเก็บเพชรก่อนนะครับแล้วก็เล่นๆไปนะตามระบบของเกมได้นะครับมันก็จะมีกุญแจนะครับผมไปปลดล็อกในส่วนของด่านสุดท้ายนะอันนี้ก็เป็นการเปิดกล่องนะครับโดยการคลิกนะแล้วก็ต่อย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 ไปเนาะนะครับโอเคเปิดกล่องได้แล้วนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของตัวเพชรมานะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการระดับการคูณนะครับทั้งเพชรแล้วก็แบงค์เขียวเนาะถ้าเราต้องการคูณเนี่ยก็กดดูวิดีโอโฆษณาเพื่อที่จะทำการกดจำนวนการคูณว่าจะรับการคูณเท่าไหร่เนาะผมกดรับด้านล่างพอนะครับอันนี้จะได้รับแบงค์เขียวด้วยนะกดเห็นนะครับผมแค่นี้เลยในส่วนของวิธีการเล่นเกมนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับตามระดับของเกมเนาะเมื่อเราครบยอดตามจำนวนที่เขากำหนดขั้นต่ำในการถอนเนี่ยเราก็ไปถอนเงินได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของรูปแบบการเล่นของแอปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ